บางคนอาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนชาติหน้ามีบุญนี้จะให้ผลบาปนี้จะให้ผลบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อ ถ้าคนที่ยังไม่เชื่อนี้อันตรายหน่อย พระพุทธเจ้าตีราคาไว้เลยคนไหนที่ไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีชาตินี้ชาติหน้าชาติก่อนมี ท่านตีราคาไว้ว่านัตถิปาปังอกริยัง ไม่ทำบาปทำชั่วไม่มีแน่นอน วิสัทธะปรโรโก ผู้ใดปล่อยปละละเลยต่อโลกหน้าเชื่อว่ามันไม่มีเสียแล้ว วิสัทธะสมาจาโร เขาจะปล่อยการกระทำตามใจของเขาปล่อยมารยาท เขาจะทำอะไรเขาจะรับแต่ชอบแต่ไม่รับผิด การกระทำตนเองให้คนอื่นเดือดร้อนวุ่นวายไม่สนใจที่จะรับผิด จะรับเอาตั้งแต่ความชอบใจพอใจของตนเอง คนชนิดนี้มีมากเท่าไหร่โลกก็เป็นนรกขึ้นมากเท่านั้น พี่น้องทั้งหลาย ความจริงอันหนึ่งใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่ามันมีหรือไม่มีก็ตามชีวิตหลังจากตายแล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบและเผชิญหน้าอยู่ คือชีวิตเป็นๆในขณะนี้ เดี๋ยวนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อมันด้วยมันสมองและมือสองข้าง วันนี้มีแน่นอน แต่เมื่อวานนี้ก็มี ใครจะปฏิเสธว่าเมื่อวานไม่มี แต่ไม่สามารถเอาเมื่อวานมาวางไว้เฉพาะหน้าวันนี้ได้ พรุ่งนี้ก็มีแม้ว่าเรายังไม่เห็น วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าคือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน มีฝรั่งมาถามอาตมาว่า ถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธ อาตมาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้ แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันขอถามก่อนได้ไหม เมื่อวานนี้มีไหม ฝรั่งบอกว่าแฮบมี อาตมาก็ถามต่อไปวันไหนล่ะเมื่อวาน มันผ่านมาแล้วเขาบอก ทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม แน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนล่ะพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม มันยัง